ใสมันไผนี่ อีขี้ดื้อน้อย เด็กหญิงปลาทู เด็กหญิงปลาทู นอนใต้ท้องรถนี่บ่ นอนในล้อรถนี่ <laughs> ใช่อีนะ เฉาก๊วยเด้ เฉาก๊วยนอน โตดำจนบ่เห็นแล้วเฉาก๊วย ขี้ดื้อ ดำจนบ่เห็นอีนี่ จนบ่เห็นว่ามีแมว เห็นนะ เฮ้ย หม่องนอนบ่นี่บ่ ล้อรถเนี่ย แม่เพิ่นแหละนี่ สามสี สามสี เบิ่งลูกตัวนี้ ล้อรถนี่ เด็กน้อยขี้ดื้อสองตัวนี่อยู่เทิงล้อรถนี่ เด็กดื้อ ขี้ดื้อ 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 ขี้ดื้อเฮ้ย เว้าละเบิ่งหน้า ขี้ดื้อ ไผขี้ดื้อนี่ เด็กดื้อ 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 เห็นแต่ตา ดำจนเห็นแต่ตา เฉาก๊วย ปลาทู นั่งหลับ ขาหลับบ่นี่บ่ เด็กหญิงปลาทู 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 เด็กหญิงเฉาก๊วย เด็กหญิงปลาทู เด็กหญิงเฉาก๊วย เด็กหญิงเฉาก๊วย ปลาทู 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 แม่ไปพุ้นล่ะ